จุดนี้ที่นักท่องเที่ยวมาอธิษฐานกันนะครับ โอ้ โคตรสวยแล้ว ลำนี้นักท่องเที่ยวจีนทั้งคันทั้งทั้งลำเลยนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูภาพบรรยากาศนะครับ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งรถไฟปัจจุบันก็จะมาจอดที่นี่นะครับ ไม่ได้วิ่งไปตรงที่หัวลำโพงเลยนะครับ โคตรใหญ่เลยครับ พอๆกับสนามบินเลยนะครับ มันจะมีป้ายบอกตลอดนะครับ ผมสังเกตดูนะครับ เพื่อนๆดูนะ ถ้าเกิดตอนที่เราเดินลงมานะครับ ก็จะมีป้ายบอกเลยนะครับ ว่าเรา จะไปที่ไหนมั่งนะครับ วันนี้ผมจะไปที่รถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีลูกศรบอกนะครับ ถ้าเราจะไปเที่ยววัดโพวัดอรุณหรือว่าวัดพระแก้วเราต้องขึ้นรถไฟฟ้า สีน้ำเงินนะครับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ ไปลงที่สถานีสนามชัยนะครับ แล้วก็ขึ้นตรงนั้นง่ายนิดเดียวนะครับ พอเราซื้อตั๋วรถไฟใต้ดินมาแล้วเราก็มา มารอรถบริเวณนี้นะครับ ด้านล่างเดินลงมานิดเดียวนะครับ จะมีป้ายบอกตลอดทางเลย ก็ เราจะไปสถานีสนามชัยนะครับ ให้เพื่อนๆกะเวลาด้วยนะครับ จากรถไฟใต้ดินจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์มาถึงสถานีสนามชัยนี้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ เผื่อเวลาไปกลับด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะกลับกรณีจะกลับด้วยรถไฟนะครับ ก็เดินตาม ขึ้นตามบันไดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเจอทางออกนะครับ เขาว่าสนาม ไอสนามรถไฟใต้ดิน สนามชัยนี่เขาบอกว่าสวยนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูภาพบรรยากาศ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ พอขึ้นมาแล้วก็จะมีบริเวณบอกนะครับ ลูกศรชี้บอกว่าพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดโพนะครับ จุดหมายที่เราจะไปกันวันนี้นะครับ พอขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะมีป้ายบอกนะครับ วัดโพนะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ ออกขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็เดินไปเรื่อยๆก็จะถึงวัดโพนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกตลอดทางนะครับไม่ต้องกลัวหลงนะครับง่ายๆนะครับใครอยากขึ้นรถไฟมาเที่ยว สบายๆเลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากเดินก็มีรถสามล้อบริการ เยอะแยะเลยครับ รถสามล้อบริเวณด้านหน้าเนี่ย แต่วันนี้ผมจะใช้วิธีเดินนะครับ ผมจะใช้วิธีเดินตรงนี้ก็จะเป็น มิวเซียมสยามนะครับ ผมจะใช้วิธีเดินก็คือออกสายวัดโพนิดเดียวนะครับใกล้ๆนะครับ ต่อแล้วก็ จะล่องเรือไป วัดอรุณนะครับ รถสามล้อเพียบเลย จะถึงทางเข้าวัดโพแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศเช้าๆนะครับของกรุงเทพ อัปเดตนะครับวันนี้วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ต่อกันเลยนะครับจะมีสถานที่เที่ยวที่ผมตั้งใจมาวันนี้ก็คือ วัดโพ ล่องเรือไปที่วัดอรุณแล้วก็ อุโมงค์วัดพระแก้วนะครับ ตั้งใจว่าจะทำภารกิจวันนี้ให้สำเร็จนะครับ คนไทยเข้าฟรีนะครับแต่ต่างชาตินี้สองร้อยบาทนะครับ คนจีนเยอะมาก วัดโพขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่มีเจดีย์เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะครับผมจะไปมุมไหนดี เมื่อกี้ผมสอบถามข้อมูลนะครับวัดเปิด แปดโมงเช้านะครับปิดหกโมงครึ่งนะครับ มีแค่วัดแรกนะครับ โอ้โห โอ้โหใครที่ไม่เคยมานี่ผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆครับ ผมเคยมา เอฟ ซี ผมนี่มาตามได้เลยนะครับรถไฟที่ผมขึ้นมานะครับ สวยมากครับ ดูเจดีย์สี่ราชการนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ เขากำลัง สวดมนต์อยู่นะครับ พระประธานด้านในพระอุโบสถ อุโบสถนะครับผมชื่อพุทธเทวปฏิมกรนะครับ ที่จริงผมว่า จะเดินในทั่วนี่ผมว่าต้องใช้เวลาทั้งวันเลยนะครับ แต่วันนี้ผมมีภารกิจต่ออีกนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มาก็จะต่อกันเลยนะครับพระอุโบสถแล้วก็ เจดีย์ศรีราชการแล้วก็องค์พระนอนที่สวย ติดอันดับหนึ่งในสามของโลกนะครับ คือใครมาวัดโพธิ์นี่ไม่มากราบพระนอนนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ ดูมุมนี้โคตรสวยเลยครับ เพื่อนๆดูนะครับความสวยงาม โอ้โห เดี๋ยวผมพาเข้าไปเยี่ยมชมด้านในนะครับ โอ้โหเขาจะมีบอกว่าเจดีย์ไหนราชการไหนนะครับ โอ้ด้านในโคตรสวยเลยครับ ตรงนี้ผมเห็นทางบันไดขึ้นเมื่อก่อนน่าจะขึ้นไปได้นะครับแต่ตอนนี้น่าจะปิดนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช็อตนี้ยาวๆเลยนะครับ มันสวยนะครับ
Trámela desde abajo.
โคตรสวยเลยครับโอ้นักท่องเที่ยวนี่ถ่ายรูปเต็มเลย
¿Estás haciendo muchas?
Sí. Parece que no sale la punta a punta, ¿vale?
Da igual, me la pela. ¿Queda bien?
Sí, tía, mola.
เพื่อนๆนะครับก่อนเข้าก็จะมีถุงเขียวๆนี่ให้ใส่รองเท้าก่อนนะครับ ก็จะมีถุงเนี้ยให้เราใส่รองเท้าแล้วก็หิ้วขึ้นหิ้วหิ้วเข้าไปด้วยนะครับแบบเนี้ย โอ้โห ไม่แปลกใจนะครับทำไมถึงติดหนึ่งในสามของโลกนะครับ ดูผู้คนนะครับ โอ้ โคตรสวยเลยครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวครับ ด้านในนี้เย็นมากครับ ไม่ร้อนเลยนะครับขนาดเดินผมเดินเมื่อกี้ข้างนอกร้อนๆนะครับ อ๋อตรงนี้หน้าพระพักตร์ท่านชัดเจนมากครับ เพื่อนๆดูนะครับโอ้สวยจริงครับ ใครมีเวลาว่างมาเลยนะครับ จุดนี้ที่นักท่องเที่ยวมาอธิษฐานกันนะครับ โอ้โห สวยนะ ดูนะครับ เขาจะมายืนอธิษฐานกันตรงนี้นะครับ เพื่อนครับหลังจากที่เราเยี่ยมชมพระนอนแล้ว ด้านหลังก็จะเป็น ทางออกไปท่าเรือท่าเตียนนะครับเพื่อที่จะไปวัดอรุณนะครับ เมื่อกี้สอบถามเข้ามานะครับว่าออกไปแล้วก็เลี้ยวขวาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ
พี่สวัสดีครับ หน้าอะไรยังมา หน้าขึ้นเครื่องหมด ก็ขึ้นเครื่องมา วันนี้เจ๊อีหลีอีหลี
ตรงนี้จะเป็นด้านหลัง องค์พระนอนที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับ ออกมาแล้วก็ดูซ้ายมือนะครับอีกนิดเดียวนะครับถึงแล้ว ตรงท่าเรือนะครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาตั๋วให้นะครับเนี่ยเดี๋ยวซ้ายก็ถึงแล้วนะครับ ด้านหน้าเรานะครับ ท่าเรือข้ามตรงนี้คือคนละห้าบาทนะครับท่าเรือจะเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ถูกมากครับห้าบาท อ่านี่คือท่าเรือท่าเตียนนะครับที่จะข้ามไป วัดอรุณนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ เกินครึ่งนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ดูตอนที่เรือยังไม่ได้ออกนะครับนู่นนะครับเราจะเห็น ไอ้วัดอรุณอยู่ด้านหน้านะครับ เรือลำนี้นักท่องเที่ยวจีนทั้งคันทั้งทั้งลำเลยนะครับ โอ้โอ้โหโอ้โห ดี สีขาวๆนี้จะเป็น หอประชุมกองทัพเรือนะครับ พระปรางวัดอรุณนี้จะเด่นมากเลยนะครับ คือเห็นแต่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวประวัติโดยย่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีโอ้โหเรือนี้โคตรสวย ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆขากลับก็มาขึ้นที่เดิมนะครับข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห วัดอรุณนี้ เปิด แปดนะครับปิดหกโมงเย็นนะครับแปดโมงเช้านะครับผม ต่างชาติเสียหนึ่งร้อยนะครับคนไทยเข้าฟรีนะครับ โดยส่วนตัวผมกลับชอบบรรยากาศในวัดอรุณนะครับผมว่ามันเย็นสบายดีเพราะว่าด้านข้างมันติดแม่น้ำครับ โอ้โคตรสวยจริงครับ ผมถือว่าคุ้มนะครับทริปนี้ที่ผมมานะครับ ผมตัดสินใจอยู่นานนะครับกว่าจะหาเวลาว่างได้นะครับผม โอ้สวยมาก โอ้โห จุดนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนมาถ่ายรูปกันเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปเยี่ยมชม พระปรางวัดอรุณกันนะครับ เพื่อนดูด้านในนะครับ โดยเฉพาะคนแต่งชุดไทยนี่เต็มเลยนะครับ สาวจีนทั้งนั้นนะครับ แต่งแต่งชุดไทยนะครับ ถ้าใครไม่มา พระปรางวัดอรุณนี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงวัดอรุณนะครับ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมด้านบนเลยนะ สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินขึ้นไปด้านบนนะ สาวจีนสวยจริงครับ สาวจีนใส่ชุดไทยนี่โคตรสวยนะครับ เขาให้ขึ้นสุดได้เท่าที่ผมขึ้นนะครับ ด้านบน เขาไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับ
我帮你拍的好帅哦！我要小费哦。
โอ้ทุกมุมนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนจีนทั้งนั้นนะครับ โอ้โห มุมไหนนี้ก็คนเยอะนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ สุดจริงครับ พระปรางวัดอรุณนะครับ สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง ที่สาม ที่สี่นะครับ มาแล้วเสร็จตรง ไอ้สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ เป็นการสร้างที่ยาวนานมากเลยนะครับ สามรัชกาลเลยนะครับ มาเที่ยววัดอรุณต้องทำใจนะครับ คนเยอะนะครับ ส่วนจุดที่ไม่ควรพลาดนะครับ โบสถ์น้อยนะครับ เพื่อนๆมาอย่าลืมนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ มาลอด พระแท่นของท่านนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่เข้ามาในโบสถ์น้อย คือต้องมาไหว้ องค์พ่อตากสินนะครับ บอกได้คำเดียว โคตรศักดิ์สิทธิ์เลยครับ ส่วนพระแท่นในโบสถ์น้อยตรงนี้นะครับ ที่เขามาลอดกัน เขาเชื่อกันว่าใครที่รอดแล้วจะเป็นล้างอาถรรพ์จะหนุนดวงจะเสริมบารมีนะครับ ลอดด้านล่างนะครับ พระประธานในโบสถ์น้อยพระนามท่านคือหลวงพ่อลุ่งมงคลนะครับ พูดถึงเรื่องยักษ์นี่ โดยส่วนมากคนก็จะนึกถึงวัดอรุณแล้วก็วัดโพนะครับ ส่วน ยักษ์วัดอรุณนี่คือองค์สีเขียวนี้ที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่นี่คือชื่อท่านก็คือทศกัณฐ์นะครับ จะมีสองตนนะครับ ส่วนตนนึงจะอยู่อีกฝั่งนึงนะครับเป็นสีขาวนะครับ สีขาวนี้ ชื่อนามท่านนะครับสหัสเดชะนะครับ พอเที่ยววัดอรุณเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกลับที่เดิมนะครับตรงที่บริเวณที่เพื่อนๆลงเรือมานะครับแล้วก็กลับไปก็สามารถเที่ยวที่อุโมงค์วัดพระแก้วแล้วก็วัดพระแก้วต่อได้เลยนะครับเดินสามารถเดินไปเที่ยวได้สบายๆเลยนะครับ